สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีวาง หญ้าใน เซิร์ฟ LET ครับ บางคนเขาวางไม่ได้ครับนี่ครับ วางแล้วเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับ บล็อกคงบล็อกเคนะครับ แต่บล็อกเคสีเขียวสามารถวางได้สีเดียว อ๋อแต่เราจะทำให้วางได้ทุกสีนะครับ ขั้นแรกก็คือเอาบล็อกที่มันวางไม่ได้ครับ เอาในช่องแรกนี่ครับ เช่นบล็อก หญ้าใช่ไหมครับเสร็จแล้วช่องที่2ก็เป็นบล็อกหินครับ นี่ครับ พอเราวางบล็อกหินนะครับ เอ้ย นี่ครับ อันนี้จะวางไม่ได้ครับ ถ้าเกิดเราวางบล็อกหินมันจะกลายเป็นหญ้าครับ เห็นไหม ไม่หญ้าครับ นี่ บล็อกเคก็ได้ครับ นี่ น่า ได้ทุกสีครับ อันนี้ ก็ผมก็เพิ่งรู้เมื่อวานนะครับ นี่ครับ นี่ สีอะไรก็วางได้ครับไหน อันนี้วางไม่ได้ใช่ไหมครับ อ้าว ก็วางได้ ตามจริงจะวางไม่ได้นะครับ โอเคครับ มาสอนแค่นี้แหละ ไปละ